ไฟฟ้าหงสา สนับสนุน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด โดยคุณคทายุทธ ชูพลู กรรมการผู้จัดการ ได้มอบงบประมาณสนับสนุนจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท แก่จังหวัดน่าน เพื่อใช้ในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จากอิทธิพลของพายุโซนร้อน วิภา ซึ่งส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา พิธีมอบงบประมาณได้จัดขึ้นณห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นผู้รับมอบค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนสื่อมวลชนในพื้นที่ร่วมเป็นสักขีพยาน บริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด แสดงความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย พร้อมยืนยันความมุ่งมั่นในการยืนเคียงข้างประชาชน เพื่อฟื้นฟูและบรรเทาความเดือดร้อนอย่างจริงใจค่ะ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน กัญญาสองเมืองแก่น ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน